ดาวเคราะห์ X ดาวเคราะห์ปริศนาที่อาจซ่อนอยู่ในระบบสุริยะ เคยมีใครบอกคุณไหมว่าระบบสุริยะที่เราคุ้นเคยอาจยังไม่ครบถ้วนอย่างที่เราคิด อาจมีบางสิ่งซ่อนตัวอยู่ที่ชายขอบไม่เคยมีใครเห็น แต่ร่องรอยของมันปรากฏขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าเรากำลังพูดถึง ดาวเคราะห์ X ดาวเคราะห์ปริศนาที่อาจเป็นชิ้นส่วนสุดท้ายของระบบสุริยะคำว่า ดาวเคราะห์ X ไม่ใช่เรื่องใหม่มันย้อนไปถึงปลายคริสตวรรษที่ สิบเก้า เมื่อนักดาราศาสตร์สังเกตการเคลื่อนที่แปลกประหลาดของดาวยูเรนัส พวกเขาเชื่อว่ามีดาวเคราะห์ดวงอื่นส่งแรงโน้มถ่วงมากระทบ พลูโตถูกค้นพบในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม และเคยถูกเข้าใจว่าเป็นดาวเคราะห์ X แต่เมื่อเวลาผ่านประมวลของพลูโตกลับเล็กเกินไปที่จะอธิบายแรงโน้มถ่วงนั้นได้ พลูโตจึงถูกลดชั้นเป็นดาวเคราะห์แคระในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คำถามเดิมจึงกลับมาอีกครั้ง นักดาราศาสตร์สังเกตว่าวัตถุในแถบไคเปอร์ มีวงโคจรที่เอียงและรวมกลุ่มกันอย่างประหลาดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีการเสนอว่าการเรียงตัวนี้อาจเกิดจากแรงดึงดูดของวัตถุปริศนา มันมีมวลราว ห้าถึงสิบ เท่าของโลก นักวิทยาศาสตร์ใช้แบบจำลองคณิตศาสตร์เพื่อหาจุดที่ดาวเคราะห์ X อาจโคจรอยู่ผลลัพธ์ชี้ไปยังบริเวณลึกในความมืดของระบบสุริยะแม้ยังไม่มีภาพถ่ายโดยตรงแต่หลักฐานทางอ้อมกลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆการตามหาดาวเคราะห์ X ไม่ใช่เรื่องง่ายมันอยู่ห่างไกลมากแสงอาทิตย์แทบส่องไปไม่ถึงกล้องโทรทัศน์ต้องมีความไวสูงมากและการเคลื่อนไหวของมันอาจช้าจนแทบไม่ขยับ เมื่อพูดถึงวัตถุปริศนาในอวกาศทฤษฎีแปลกประหลาดก็มักตามมาบางคนเชื่อว่าดาวเคราะห์ X อาจเป็นนิบิรุ ดาวแห่งหายนะ แม้ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์แต่แนวคิดนี้ก็แพร่กระจาย หากดาวเคราะห์ X มีอยู่จริงมันจะเปลี่ยนความเข้าใจของเราต่อระบบสุริยะอย่างสิ้นเชิง มันจะช่วยไขคำถามว่าระบบสุริยะของเราก่อตัวขึ้นอย่างไรมันอาจเปิดประตูสู่การค้นพบวัตถุอื่นๆ ในจักรวาลที่กว้างใหญ่แม้แต่ระบบสุริยะของเราเองก็ยังไม่สามารถอธิบายได้ครบถ้วนดาวเคราะห์ X จึงเป็นตัวแทนของความอยากรู้อยากเห็นของมนุษย์บางทีณขอบจักรวาลอาจมีสายตาหนึ่งกำลังเฝ้ามองกลับมาหาเรา หากคุณชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะเรื่องหน้าอยากฟังเรื่องอะไรคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ